คณะศรัทธาวัดต้งข้าวตอก ร่วมกับ ชมรมบำนาญในรั้วพระราชวังพญาไท ขอเชิญเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2565 เพื่อสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหาร วัดต้งข้าวตอก ในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไป เนื่องด้วยทางวัดต้งข้าวตอก จะได้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหาร ซึ่งมีสภาพชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา เพื่อมีสภาพสมบูรณ์ เพื่อใช้ประกอบศาสนพิธีทางศาสนา และศาสนกิจของสงฆ์จรรโลงพระพุทธศาสนาสืบไป จึงขอบอกบุญและเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในครั้งนี้ เพื่อสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยมีพลเอกสิงหา พลตรีหญิงอัศนี สวภาพ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ชมรมบำนาญในรั้วพระราชวังพญาไท เป็นประธานอุปถัมภ์ทอดกฐินในครั้งนี้ พลตรีสวง พลตรีหญิงอัญชัน ไพบูลย์ พันเอก รองศาสตราจารย์ ดร.ถวัลย์ พลตรีหญิงอัญชลี ฤกษ์งาม และคุณพิรุณ คุณทิพวรรณ หน่อแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลหนองแหย่ง เป็นประธานทอดกฐินฝ่ายฆราวาส จึงขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ร่วมทำบุญทอดกฐิน เพื่อสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารของวัดต้งข้าวตอก ซึ่งมีรายการสิ่งก่อสร้างในการบูรณะพระวิหารที่ยังบ่มีเจ้าภาพ ซึ่งได้แก่ บันไดนาค 2 ตั๋ว ตั๋วละ 100,000 บาท นาคตัน หรือนาคค้ำยัน 20 ตั๋ว ตั๋วละ 5,000 บาท เสาด้านนอก ปั้นดอก 16 ต้น ต้นละ 5,000 บาท ระบบไฟฟ้าทั้งหลัง 50,000 บาท ซุ้มหน้าต่าง 11 ซุ้ม ซุ้มละ 30,000 บาท และช่องระเบียงหน้าวิหารจำนวน 6 ช่อง ช่องละ 5,000 บาท ท่านสามารถโอนเงินร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี ในชื่อบัญชีกฐินวัดต้งข้าวตอกได้ ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาแม่โจ้ เลขที่บัญชี 375-3-05595-6 หรือบัญชีธนาคารออมสิน สาขาแม่โจ้ เลขที่บัญชี 0203-9449-0120 ได้ตลอดนะครับ จึงขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมทำบุญทอดกฐินประจำปี 2565 เพื่อสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหาร ณ วัดต้งข้าวตอก ตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่บำเพ็ญนี้ จงอภิบาลรักษาท่านและครอบครัว เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ สมปฏิภาณที่ชอบธรรมทุกเมื่อเทอญ